ภารกิจเงาะของเราต้องหยุดเท่านี้เพราะว่ามีหมา ตรงนี้ บ้านกู บ้านมึงอะตรงนู้น
เวลาป้าตัดนะป้าจะตัดเก่งมาก
โอ้โห
โคตรขิง
โทษนะคะนี่ต้นยางหรือต้นขิง
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ บ้านที่คลองแงะเป็นสวนนะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เก็บผลไม้ไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราเติมพลังอีกหน่อย แล้วก็จะเก็บ
เก็บผลไม้
ผลไม้ใช่
แล้วถ้าเก็บใจอ่ะ
มังคุดฮะ
ถ้าเก็บใจอ่ะ
ถ้าเก็บใจต้องไว้ในลิ้นชัก
เพราะอะไร
คงไม่เจอเลยรักแท้
เหลือเก็บความ ด็อกนะคะ dog the dog
อะไร
the dog เท่มาก
อะไร
แล้วก็นี่ the dog อีกตัวหนึ่งนะคะ the dog the dog เห่าสิ <laughs> คุณบาดมาก <laughs> ไร้สาระช่วยมาแล้ว the dog นี่ไกด์นำทางของเราไปไปไป go go dog go บรรยากาศสวนเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือบ้าน เรียกว่าเป็นบ้านของคุณป้า พี่สาวของป๊าป๊า นี่คือมาม่าค่ะ กันขนาดนี้ก็อยู่บ้านก็ได้ ไปค่ะ
อันนี้เป็น everyday look ครับ
Everyday look เหรอคะ <laughs> โอ้โห
ไปค่ะพร้อม
หอวังซิสเตอร์ อันนี้ไม่ใช่หอวังซิสเตอร์นะ อันนี้หอพักซิสเตอร์ <laughs> ตรงแถวหน้าบ้านนี้ก็คือเป็นมังคุดหมดเลย แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีตรงนู้นจะมีเงาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสวนยาง แนะนำอุปกรณ์หน่อยมันใช้งานยังไง
อันนี้เป็น DIY ที่เก็บมังคุดที่ป้าทำ ก็คือเราใช้ท่อ PVC แล้วก็
ใช้หมาด้วยเหรอ
ใช้หมาด้วย
<laughs>
แล้วก็ใช้ไอตัว ขวดน้ำเปล่าเนี่ย เจาะร่องมัน พอถึงก้านแล้วก็แทงเข้าอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อมันจะมีร่องตรงนี้ เป็นตัว V
อ่า
แล้วเราเอาก้านมาอย่างนี้ แล้วก็
อ่า
พันไว้ไหนลองดิ
อ๋อ เลือดไหล เดี๋ยว แล้ววันนี้มึงเอามาจะเป็นอะไร
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วเป็น
นี่มังคุด
มังคุดหนึ่งลูก นี่นะคะกำลังเก็บ มังคุด
หาอยู่แต่หาไม่ค่อยเจอนะ
หาเจอ
ลูกเตี้ยๆก็มีแต่ยังไม่สุก
นี่ได้แล้วลูกใหญ่
ใหญ่เบ้อ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากเลยพุง เอา มดกัดค่ะ สถานการณ์มดกัด วุ่นวายมากวุ่นวาย
มดกัด
ที่อยู่ในนั้นมันไม่
มีใหญ่นะ
แกะให้ดูเลยดีกว่า
โอเค
คือวิธีที่จะรู้ว่าข้างในมีกี่กลีบก็คือดู โทษนะ ก็คือดูเราก็ดูข้างในได้ว่าเนี่ยมันมี1 2 3 4 5 6ก็คือข้างในจะมี
6 กลีบเหรอ
6 เม็ด
6 ลูกไหม
6 ลูก6 พวง6 สวน แกะออกมาดู
ดูแปลกๆ
ออกมาเมื่อกี้บอกมี6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6
ตรงตามตำรา เป็นไงบ้างรสชาติของยาฆ่าแมลง
ไม่มี
ไม่มียาฆ่าแมลง
ไม่มีชีวิต
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ป้าบอกให้มาใช้มือนะคะ ก็คือป้า
สวยเลย
ต้องไปบ่มหน่อย มังคุด ได้มาแล้วค่ะ
แอคท่าหน่อยครับ
ได้แค่ฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้ไม่สุก
แล้วก็อันนี้วน
สดไม่สด
โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
ดูยังไง
ถ้าสดจริงอ๋อ
ถ้าตรงนี้ไม่แห้งอ่ะมัน
แปลว่าสด
อ๋อความรู้ใหม่
เห็นไหม มันต่างกัน
อ๋อ
แกะออกมาดูเลยได้ไหมว่าข้างในมันจะต่างกัน
แกะไหม
แกะ
ไม่ใช่แกะมังคุดก็ลองสิ
กดตรงนี้กดตรงตูดปุ๊บ แล้วฉีกออกมาเลย
มันจะสวย
กดตรงตูดตรงนี้ กินโชว์หน่อยค่ะ
จีนอ่ะเขาเรียกว่า เราซื้อกัว
เราซื้อกัว
ก็คือเราซื่อสัตย์
อ๋อ
ผลไม้ที่ใบนี่นะมันเป็นยังไงนะข้างใน
ก็เป็นแบบนั้น
ข้างในก็จะมีกี่เนี่ย
อืม
มังคุดยังซื่อสัตย์และเราไม่ใช่สัตว์ทำไมไม่ซื่อตรง
อ๋อเรียกว่าเป็นคำคมคนจีนสำหรับวันนี้
คำคมมังคุด
คำคมมังคุดปอยเป็นเมาคีไปแล้วตอนนี้ ท่านทำอะไรอยู่คะท่านปอยคุยกันหน่อยปอย เอาเปลี่ยนหลอดไฟเหรอ
ได้เร็ว
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยได้เยอะแล้วนะ ได้ครึ่งนึงแล้วนะ
ตอนเด็กๆก็คิดว่านี่คือที่อาบน้ำนก
ต้นยางพาราต้นนี้ปลูกไว้ประมาณ8 ปี 10 ปี
อ๋อ
ประมาณ6 ปีเขาก็เริ่มตัดกันได้แล้ว
ตัดทิ้งเหรอ
ไม่
ตัดยางไง
ยางออกมาเนี่ยเขาเรียก
คนใต้เรียกตัดยาง
กรีดยาง
ตอนเช้าก็มากรีดนี่เหรอปะ
ทำไมต้องกรีดตอนเช้าเพราะตอนเช้าเช้าอากาศมันเย็นน้ำยางมันจะได้ออก
สมมุติว่าพี่เบ้า
นี่นะครับ
จะตัดยาง
ที่ตัดยางมาถึงก็ต้องกรีดอย่างนี้ก่อนแล้วก็ต้องไปแบบ อัตโนมัติของเขาเลยพอตรงนี้ก็ต้องยกขึ้นเขานี่ก็คือบรรพบุรุษ เวลาป้าตัดนะป้าจะตัดเก่งมาก
โทษนะคะนี่ต้นยางหรือต้นขิง สวยงามสวยงาม
โอ้เต็มแล้วกลับมา
เต็มทางแล้ว
นี่คลิปเรา8 ปี เรายังไม่จบกับมังคุดอันเดียวเลยนะ
มังคุดน่าจะได้แล้วนะ อู้ ไม้นี่ทำอะไรได้บ้างนอกจาก สอยมังคุด นักกีฬานะฮะปั้นแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่กะทินะฮะ แล้วก็ <laughs> ไม่มีใครแก้หรอว่าได้บัวลอย <laughs> ไปหนึ่งสอง <laughs> ไรสาระชิบหาย
เจ๊จะบอกให้นะวัตถุเนี่ยปกติที่เป็นเส้นตรงจะแข็งแต่เจ๊จะทำให้มันนิ่ม
ดินสออ่อนเนาะ เหี้ยอะไรกันเนี่ยน้องๆความจัง เหี้ยอะไรกันเนี่ยน้อง
จะกินยังไงหมด
บ้านเราก็มีกัน6 คน มันยาวไม่พอ
นี่คือจะทำอะไรปะเก็บเงาะใช่ไหม
ต่อไม้ให้ยาว
ถัดไปคือเงาะนะครับ
นี่นะคะโอ้โห
เรามีไม้ที่ความยาวประมาณ3 เมตรเกือบ4 เมตรเดี๋ยวเราจะเก็บลูกสีแดงๆก่อนก็โอเคมาเริ่มโอ้ยตรงปลายมันเป็นมีดนี่หว่า
เออว่ะ
นี่ตรงปลายที่เก็บเงาะมันจะเป็นมีดอย่างนี้แล้วก็ตรงปลายนมมันก็จะประมาณนี้
มันก็จะเป็นหัวออกมา
ก็ซิกแพคชัดนะหลังๆก็เล่นท้องเยอะ
ไหนดูดิ โอ้
<laughs>
อ่ะเราจะตัดเลย เราก็เอามีดเกี่ยวเนี่ย
<laughs> มึงทำไมมึงไม่เดินไปถอนมัน
เรามีดเกี่ยวแล้วก็เราก็เดินถอยออกมา1 2 3
ไหนอ่ะ อ๋อหมามันเห่าเราอ่ะ
ภารกิจเงาะของเราต้องหยุดเท่านี้เพราะว่ามีหมาตรงนี้ บ้านกู บ้านมึงอะตรงนู้น <laughs> โหงเยอะมากเลยนะเนี่ยขนาดไม่ได้ซูมยังเห็นเลยอะว่าแบบเงาะเต็มเลยอะ
คือมาเก็บทุกครั้งก็คิดตลอดเลยว่าเวลาเรา ไปซื้อผลไม้ที่สวนอะอย่าต่อราคาแม่ค้าเยอะเลยคือเนี่ยดูดิ
มันยาก
นะจะเก็บลงมาแต่ละลูกอะ ดูอ่ะ
มาแล้วหนึ่งลูก This is a rambutan This is a เงาะเอาปอยมา แต่มาแล้วลูกหนึ่ง
เข้าไปลึกไปอีกแดงกว่าอีก
ไปนู่นนะปอยนู่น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 เลย <laughs> ในป่านู่น มาแกะให้หน่อย
สดมาก สดมากเลยจ้ะ
โอ้ยอ่ะหอเจี๊ยะ ตัวจริงกระทิงแดง
เขาจะเก็บก่อนมันจะตกบนพื้น
ผู้ต้องหาลงมา
นี่คือเงาะนะครับ นี่ก็จะเป็น ให้ดูให้กล้องดูนะครับใกล้ๆว่า
อุบาทว่ะ แกะเลย
โหลูกนี้แน่น
จริงเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอนี่แป๊บเดียวก็เต็มถังอีกแล้วนะคะไปสู้สู้ น้องปอยเกี่ยวใบค่ะน้องปอยไม่ได้เกี่ยวเงาะค่ะ สักพักปอยเกี่ยวเอ๊ะทำไมมันมีน้ำลงมาอ๋อเป็นน้ำยางจากต้นข้างๆไม่ขำเลยเหรอ
ขอเองปอยมาเปลี่ยนกันเปลี่ยนมือ
เงาะ5 ลูกเนี่ยต้องใช้คนจบปริญญาตรี2 คน
คุณทำภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
ลองมา
โอ้โหตั้งนานได้กี่ลูก ได้มาตั้ง2 ลูก3 ลูกแถมไม่สุกไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อไปปอยทำ transition หน่อย ไปอุ้ย ต้นต่อไป
คือมะพร้าว ซึ่งตอนนี้ป้ากำลังทำอุปกรณ์อยู่เหมือนเดิม
ทำอะไรอะ อุปกรณ์ ไม่ ทำอะไรวัยรุ่น
นี่คืออะไรป้า
อันนี้คือมีดพร้า
มีดพร้าไปสับมะพร้าวนี่คืออุปกรณ์ของป้า2 อันอุปกรณ์ของเราคือ ไว้แดก รอ
ตอนนี้ของป้า
ของป้า
ของก๊อ โอเคพร้อมไป นี่โอ้มะพร้าวเต็มเลยเป็นแบบ silhouette
อะไรคือ silhouette
ย้อนแสง เอาไปพี่บ่าว ลอยเต็มต้นเลย
ปาดเอาเรื่องปาดในนี้ดีกว่า
นี่เฉาะก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์
ฮะ พอดี
เจเลย
ว้า
โอ้มาแล้วมาแล้ว
น้ำอก
เอากินเลย
เอาช้อนเอาช้อน
หวานดูหน่อยดูเล็ก
โอ้ยหวาน
นี่เหรอ
อร่อยอยู่
มีอยู่สองลูกเองเนี่ย
จิ๋วลองไหม
น้องมาจะเอาตรงเนื้อแล้วกัน
หวานอยู่นะ
เกิน3 ปีก็สอบเป็นน้ำ
หวานอยู่นะ
อร่อยนะ
เอา โอ้ยลูกนี้สะบัดสะบัดแรงมาก
มันสู้มือ
โอ้
ไม้หัก
เอาอุปกรณ์วัยรุ่น
ไม้หลุดไม้หลุดอุปกรณ์วัยรุ่นไม่แข็งแรง ไปเราคงจะต้องออกจากตรงนี้ กินมะพร้าวสองลูกเลย
ใครก็ได้ช่วยบอกให้เขาหยุดผ่า
เหมือนกินได้จะกินไม่ได้ แท้ไปกระต่ายเลย รู้ใช่ไหมว่าสิ่งนี้เรียกว่าช้อน
ไม่มีมือถือ อย่างนี้มันได้อารมณ์
อร่อยไหม
มากพอดีเลย
แล้วคายต่อหน้ากล้อง
หมานั้นมันเดินเข้ามาว่ะถ้ามันบู๊ไว้บู๊กัน
กัดกับหมา
มีหมา
เอาจริงถ้ามันบู๊ไปตีกันเลยตีแน่
ตีเลยปล่อย
ตีเป็ดเนี่ย มาได้มันมานี่
อะไร
มึงระวังไว้นะตีมึงจริงแน่ มึงกันนะมึงไอ้ตัวไหน
อยากกัดมันกันนี่
กัดหมา
กัดเกี้ยว อยู่เปรตที่มา
มึงกันระวังกันนะ
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะกิ้งกือทราย นี่
ไหนวะ
นี่ เวลาเดินมันแปลกเนาะมันคือแบบเวลามันเดินมันคือเอาหัวไปแปะเอาไว้ก่อนอะแล้วแบบตัวก็ตามไปเขาจะเดินแบบมัน
เหมือนว่ายน้ำ
เดี๋ยวเอาด้วย
ขุดแล้วลงไปในดินแล้วไปอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมีปลาเหรอ
ปลาอะไร ประยุทธ์ไหม ถ้าใช่อยู่จะทักมัน ช็อกแทง
ต้นทุเรียนโตแล้ว
ครับแค่นี้ แล้วก็อันนี้ก็ต้นทุเรียนมาครั้งที่แล้วมันยังแบบว่าเล็กๆ
เพราะว่าหนึ่งที่ไม่โตนะ พื้นไม่ยกสูง ทุเรียนเป็นต้นไม้ที่มันจะปล่อยน้ำออกพื้นต้องยกสูงเพราะว่ามันจะเก็บความชื้นเกินสมมติฝนตกเงี้ยเพราะว่าพอฐานสูงฝนตกน้ำไหลออกถ้าชื้นเกินมันจะไม่โต
อ๋อ
แล้วนี่สปริงเกอร์อยู่นี่นะต้นไม้อยู่นี่
ฮัลโหล เรามาถึงข้างในแล้วนะคะเหตุการณ์คืออะไรเหรอ
เหตุการณ์ตอนนี้คือบอกว่าจะเข้ามาเก็บทุเรียนแต่ ไม่เห็นสักน้ำเลย
เหตุการณ์ตอนนี้คือเราจะเข้ามาเก็บทุเรียน
แล้ว
ทุเรียนอยู่
ก่อนหญ้านี่รก
ไหน
นู่นนะคะ
นู่น
เนี่ยนะ
นี่ต้น
ไอ้เนี่ย
ตรงนี้
เอาปุ๋ยที่บ้านนั่นเท
ยังถ่ายอยู่เลย โดนมดกัด มดกัดไปหมดยุงกัดไปหมดแต่ก็สนุก
เดี๋ยวเมื่อกี้เล่าก่อนว่าต้นทุเรียนนั้นเมื่อกี้ที่เราจะมาเก็บอ่ะมันสูงประมาณ 20-30 เมตร ก็เก็บไม่ได้
ต้นนี้น่าจะแบบตั้งนานมาก
ใช่เขาบอกว่านานมาก
แต่มันสูงมากเลยอะ โอเคค่ะนี่ก็คือสวนของเรารอบที่2ก็ประมาณนี้
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะแชร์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  มึงก็เต้นไปโอ้ยมดกัดอีกแล้ว